มาค่ะ รุ่นงานออกแบบดีไซน์เองเก๋ๆอีกแล้วนะคะ รุ่น Monster นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะแทบจะเป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ เพราะตัวนี้แอนออกแบบมาให้มีช่องหลังสามารถเสียบมือถือได้นะคะ แล้วทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะใส่กับเดรสก็ได้ หรือว่ากับยีนก็ได้ได้ easy match หมดเลย และที่สำคัญตัวนี้แอนใช้หนังแกะนิวซีแลนด์ตัดนะคะ คือมันนิ่มแล้วเบามาก นี่เป็นหนังแกะแบบ puffy แบบนี้เลยค่ะ นี่นิ่มเลยแบบนี้เลย ไม่เคลือบไม่ผสม PU เลยใช้กันได้ยาวๆเลย เป็นหนังแกะแท้100%นะคะ ภายในนะคะแอนก็ซับหนังแกะใช้หนังตัวเดียวกับด้านนอกเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ภายในแอนออกแบบมาให้มีสาวนี่มี2ช่องแล้วยังมีช่องซิปกลางนะ คือบางทีแบบเราใส่เงินเนอะอยากจะใส่ช่องซิปแยกต่างหากมานะคะ อีกช่องหนึ่งก็ได้ เครื่องสำอาง1ช่องนะคะ ใส่ของได้อีกแบบนี้อีกนะคะ นี่แยกกันไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะ ใส่ของเยอะใส่ของนี่ไม่ต้องกลัวก้นย้วยเลย ตัวนี้จัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วพับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียทรงด้วยบางท่านลูกค้าแบบมี plan ไปเที่ยวหลายที่อยากจะสะพายกระเป๋าหลายใบนะคะ อยากได้กระเป๋าที่แบบพับเก็บได้ด้วยตัวนี้เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งเลยที่บอกเลยว่าเป็นใบโปรดของลูกค้าเลยนี่เราไปอ่านดูรีวิวได้เลยนะคะ นี่มีเยอะมากๆเลยสำหรับรุ่น Monster นะคะ ลูกค้าแบบสะพายไปทั้งยุโรปทั้งเอเชียเนี่ยมาหมดแล้วมีภาพรีวิวเยอะมากเลย สามารถขอกับน้องแอดมินได้ด้วยได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ มาพร้อมหนังรองบ่า ซึ่ง support ไหล่ได้ดีมากตัวนี้นะคะนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บไหล่เลยนี่เห็นไหมมัน support ไหล่ได้แล้วที่สำคัญเป็นโซ่พันหนังแกะแบบนี้คือมันสวยแล้วก็เลิศมากเลย ตัวนี้แอนตัดขึ้นมาอยู่4สีเลยนะคะนี่ไซส์อยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ 12 นิ้วเป็นจัมโบ้ด้วยเช่นกัน 10 นิ้วลดเหลือเพียง 2,800 บาท แล้วก็ไซส์ 12 นิ้วจัมโบ้ลดเหลือเพียง 3,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะแอนตัดมานี่มีหลายสีพร้อมส่งเลยอย่างรุ่นนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนูดนะคะ เห็นไหมสีนูดสวยเนาะตัวนี้สีเบจนะคะสีคาราเมลนะคะ นี่เป็นสีออกนี่ครีมน้ำตาลนะคะ สีดำนะคะ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลย หรือว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้นี่ สนใจสีไหนนะคะ แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะ ตัวนี้ทุกใบแอนฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยแล้วขอบอกเลยข้อดีของรุ่นนี้นะ น้ำหนักเบามาก 250 กรัมแค่นั้นเองเบาเหมือนกระเป๋าผ้าเลย บางท่านแบบว่าเสียบพวกมือถืออะไรอย่างเงี้ยด้านหลังคือมันใช้งานง่ายจริงคุยโทรศัพท์เสร็จก็เสียบได้เลยอะสนใจจะมาลองสัมผัสหนังได้หน้าร้านอยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะขอบคุณ